ตลาดมาขายของนะคะ มาขาย ส้มโอรองกองที่ตลาดนะคะ ถ้าเราขายถึงค่ำเลยก็แผงก็ห้าสิบบาท ถ้าขายไวๆหน่อยก็ ยี่สิบบาทนะคะ โอ้ยฝนมาอะไรก็ ฟ้าฝนฟ้าฝน เห็นบอเห็นบอ เราขายแค่สิบห้าบาทนะคะ แต่ฝั่งโน้นขายยี่สิบบาทนะคะ อืม ลองกองลองกองได้ขายผักขายหยังยังไม่ได้ซื้อผักซื้อหยังกินเลยนะเดี๋ยวก่อนเด้อ ขายของก่อนเด้อเออ นี่เห็นไหมคะ แต่เขายังบ่มากันเลยนะมันยังกว่านั้นบางคนเขาก็ยังไม่มา โชคดีนะได้แผงนะเนี่ย ฟ้าฝนมาแล้ว ขอบคุณแม่คุณเอ้ยฟ้าฝนฟ้าห้องมีไก่ด้วยเออไก่อย่างกับวะเนี่ย มีไก่ด้วยมีผลไม้ด้วยเออนี่เห็นบ่ มีของขายทั้งนั้นปุ่นฟังปุ่นก็ขายยี่สิบบาทนะคะ มันหยังนะเฮ็ดบ่หรือหยัง ขีดละโอเฮ็ด อืม ของกินของสอย <laughs> เห็นบ่เห็นบ่ นี่มาขายของนะคะที่ตลาดค่ะ ราคาไม่แพงของฝากขายมันจะได้มันหมด ลองกองจ้าหวานหวานจ้า สิบห้าบาทจ้า บนวะ <laughs> โอเค